Đây này, thằng này thân niệm đi Thằng này muốn Thằng khoa mưa Thằng này, thằng này, khá xem. Cái này. À, này à, Đây thân niệm Hả? niệm thân niệm thân niệm thân mắc thân niệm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 

à và mặt bần cho mặc mày nữa à, mặc mày còn tên mi pa bò, đi nè, và này mà ốc ốc mà quá, tay cả nhà của nà. này, mà bà này. นี่วะจะได้ก็ได้เหรอโอ้ไปก็ได้นะนี่พอรันวิวแล้วพอคลิปู่นี่เอารันวิวแล้วสุดเลยยังบ่สุด

ไม่ยังก็ได้นะโอ oh. oh. nope. ้เธอเด้อเขาไปแต่งกินจะขับหนึ่งก่อนว่อโอ้หุนไวเหอเอาไป ก็นั้นสิเข้ามาแล้วครับตอน <coughs> อาสุดได้ได้บนีนนะสุดแล้วยังมีอีกนั้นเขากินแล้วนั่นนะเฟอบอสซลหม่กนกูสองสามโลไปไปกลับแาันกัว่าบ้านนงกับอืนไวนห้องเกันอ่าอ่ะคีว้นอนต่คุ มัดาวน h ế t วพันโอ้เซนคายี่เป็นรุ่นี่เป็นรุ่นหนึ่งสาวห่าเออเอออยู่อยู่พุ่นแปงอ๋อชื่อมาเป็นเพราะนั้นมันเดินซื้อๆใหญ่ๆตลอด

ờ, dù sao làm nhai hát ơi, mặc à mặc hôm nhiều thư qua rồi ơ xưa quá mãi sơ quá mãi hót sim lốt đây. ăn mèn mèn. chẳng đây. mà <laughs> sim đây mày. oh auto <laughs> จังไดวะอ้าวขอ้อนึงคำดิำขอ้อนึงคำวาเสียบวะเสียบอย่างมีเขามีทหนเดียวดิดกเมืม่อไ่เขาลมาม่ไหรทหานเดียวนี่มาอันนี้บ่าทีท่ไทยเขาอนห

รถเรือมาคือจีนอันนี้ฮอดโลบ่อรู้เื่องาษเวียดหันพนสามมัดสองโลไปฮ่ซื้อซื้อื้อซื้ออมาจากสองมัดสองมัดพอแล้วแม่แม่ซื้อบ่ซื้อน้ำที่แม่

ได้บ่ไปซามได้บ่อกนได้หมันด้ยางปอาเปเ่นเปะเลยสับสี่สามโลามลามโลที่ชิซามามโลที่ที่ Kìm, kìm. Xong ừ. chào nó sao mắt lưới xong xong lại xong mặt cường lai phốt คือคนน้องใหม่องงามคนของงามคนของงามน้องให่ของามของงามอาิพยะตู้ได้งออนี่วโลอ่ะมุนมันอ่โลนึงกระสุนโลนึงซือันมุนมันไหมอ่ะลนึงวันนี่สองโลโลมันกลแล้วเด้อเอาไปลองสามาลนะโลีมันลมยไทยด้นีอาไทยมีว่น làm nhà thay vô thay mi bo ta đấy cũng đang rồi đấy sao mua luôn sao nặng Chạy đây tí nào

à bài. đẹp rồi lại nhà y bay mặt đèn của gì à, à, năm năm nào này hay quá, ngạm quá Hả Ô, mày Thằng nào bố mì bò มีว่าเออเนี่ยปะโโเียบกระรกาจก่าเล่เา,า,ราการทิทางเียนการหอทานริายังเห็นแตาบริการจััตลาดจั้าอะไก็คือยวกรลดพอดูเ่ากทําไปง ภาอมกมดิตรงจากเนาะอ๋อเป็นารไ่ใจว่าหักกาอันนี้ก็13โม13มันจะเหมนกันอัราวาวเข้าสายลายัวได้เอาการไปสัญญาิาาวรกอจะเป็นาวาสายทสายภาพมากเครื่องน่ั ลายทางจากฮัมูลายจากฮัมปาเกี่ยวกับแทนจันทิพย์คำขอหัมป์ลีขอพี่าอะไรอะไรอะไรจักกันสนอเราเดียวหมดแล้วช่องโลวะมได้คับงโวใเกียไปของให้ลูกค้าขอ จะเป็นโผ่าจะเป็นโผเที่ยจะเป็นโมขีดมิต่อติจะลอบสามารถยืนในัวได้ยังสัวีจะเป็นต้องขอีว่าห้าโผขารัดทิศตตัดทศขัวกระตอปลาขายที่ยังไม่มีการตคอยโนอันนีดะอ้เตะเลย พฤติการในเรื่องของไฮโดรคาร์บอนการจะดประเภทที่ตูปลาติดใจเกาะต่างๆดอกเวลาทีดปีเตียสิที่มีหน้าจะเต้นดอ่านะครับมีส่วนหัวยอดกรจาลดพอกระเล่าจเกดไปเปนโค้งที่ว่าไเอาต่อโฉมปลาโฉมมาต้อนจึงเกิดข้าไปด อ่าถ้าจะมีคนอวกอยู่ในจุดอ่ารถพ่อมาเด็รัล้วก็ะมาักปูดเขามาอุภูมิบริโภคซือเครื่องซื้อของต่างๆในขอบเขตตลาดดอกจันทร์อ่าถ้าจะมีคนอหวนเข้าในเยักษน้ำเข้าไหนอ่าบิการจากใจใจนักษารเงและรอบนี้อ่าเป็น ต้นตนเลยหนอะก็คือทางประมาณหนึ morte, ่ือทีบรเมตณตองยาผสมันเอาเข้ามาเซ็ิมเสรมคอทีทางต้องการซื้อต้องเอากระบากับเมือของทาาหรือว่าทานจะเอาหลงยาได้นิดถุกสนิดถูกกร้นไดแต่กลัวหมดตัง ของทางที่จะเอามาใส่ใจใสอใจโรงเรียนเนี่ยเข้มาฝากกับเมือนเกษ่าวันนี้คนหัวจะเดียวกันก็จะคือลดโทหรือว่าจุดต่ได้เช่นเดียวกันการที่จะให้เยียกงานพข่งการจากใสใจภาษาจีนในโอกก็คือการ ยุบเอายุคเขาการบัญติประเพีจะเป็นี้พาวมะพรมไทยว่ะเลยแม่สาวคขาขายในตลาดสดจังทดี๋เราจะาทุกทางที่มาเชื่อเทื่อมีเหรื่องความเปลี่ยนปูปัติสาัที่ทางแทนการของทางปริษัทนี้นราคิดจะได้คับมาทิศจะได้พัฒนเป็นบรรลุป้าหมายได้เลยนาะ

ไม่ดั้การจะมการต่อไปย่านนุ่นแฟนที่เราเป็นคนเรานเดีทคัญจเป็นคนประจําคนนี้นะแต่ประจําประนกาได้คุณ่ะกหนึ่งก็เ้ามนกาอา่างนี้ท่ิไปอันนั้นก็สำหรับเราคนนี้นี้น้องทังโคกัสทองทองถึงสาวตาตาสายทอง เอ่อแล้วไปพวกอันรายซึ่งบ่ครบหรือว่าทางโอกาสจะตกําหนดหรือว่าเจงออกไปในช่องทางไทยซื้อมั้ยซื้อๆตามระเบียบไปของการทุกมือสุวันที่ทมาอ่าขายเครื่องใค้ขอเนาะเพื่อให้่ีวเป็นทกุกบอลในปเทศตลาดเราจัดจัดไป คนมันรวยสคนมันรวยนีสองี่สองอบกเกอร์รวยเลยตงจ้ตะันาารระมัดตาต่าการไปต่างาจิจะต้องให้ความสำคัญอจจะเป็นการปวดการทิ้งของท่านี้ว่ามันมีการจำลูกโต๊ะการบูรณาารทีทาง เอามาเกี uh, uh, ่กทบการทเครื่องใ่ขกันเพื่อใม้มีปัญหาเิตู้ชนึ่งในปลอดตลาดกงด่ลกมของเต็มรดตซ่อนนมันพดนกิโล่นต้มีขมีตนกอ่ากิโลมีเีมีแปีมีเกีอัจนีกจะเ่าปกะปกเป็นจาาเอาละเอาเปียบปูทีพอมาอปโปคบนิโจับใช้จับใส่เอาเต็มที่ กดำเนิต่อาม่าของพวกเขาก็ต้องให้ความสำคัญอาจจะเป็นการปวดกาให้ละเอียดวาต่อกามเคลื่อนไหวการปฏิบัตต้องการวุทาของทางทีการเงินใจฟังไปหรอกหรือว่ากระดาผู้ที่ชอคือการสงต่างๆแต่ว่าบออในผู้ใจเกยวกับเรื่องของทีทาคลื้นไป ต้องกรเดินตามวาีาใจรบอวจะดอาจจะยังติดปาไปกไกเไามจุดไ่มังระได้ไหมนี่การคืนใจก่อนสถาบันการันไปอานทีบายปูหายป่าจะมีซิงจัดึงจุดอาเลยมากมายามเต้าจะมีทการเนชุดเดียวกันอาหรือาางัานทีกตลาดทางซื้ออกมาเอาเปียบคือโกงตาซิง จะเป็นตัวจีบจะเป็นตอนที่สภาเตรอการไปทีเลยเนองในการทำงาเปน่ยใหญ่เติมอเมาีตองอดีงเฟอองีเป่าทำงานมีปัญหาเกิดขึ้นเกี่ยวกับการ่ัดารจมีการสอบสันใหเพ็่อขั้นนล่าขีบอะไรเป็นจีบจะเป็นีดลาลาีดอะไรกมเกเินบรรดาสุ เราขายเราขายของของเขาจะไปพกันตะโกดอกเพื่อให้อากาศชื้นรัดเขยิบไปที่หัวจะงวงหัรเดีอบร้อยจะไปพื้นตะบะคาทีสาทีสาคาขอบริษัทธ์ต่างดอกเราจะเสร็จการพักษาพระพธิมัีประการเพิ่ขึ้นและเพบ่มใหญ่เพิ้